สวัสดีครับท่านผู้เจริญทั้งหลายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ช่องดีๆที่ทุกคนก็ดูได้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกระดับฝีมือดำเนินรายการโดยผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้คนเดิมครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาท่องยุทธจักรครับมาที่เว็บ thai chess dot org ครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากตามเข้ามาเข้ามาได้เลยครับเว็บ thai chess dot org เป็นเว็บที่ผมกำลังติดอยู่ในช่วงนี้ครับมีทั้งการเล่นกับ เอ ไอ แชทคุยกับฝรั่งแล้วก็ดูหมากรุกต่างๆรวมไปถึงการถอดหมากด้วยวันนี้ผมจะมาพูดในส่วนของการถอดหมากการถอดหมากเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะเวลาคุณไปเล่นที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเล่นออฟไลน์เล่นกับลุงข้างบ้านป้าหน้าปากซอยวินมอเตอร์ไซค์หรือคุณจะไปเล่นกับในซุ้มหมากรุกไทยเองก็ตามหรือคุณจะเล่นออนไลน์ playok thaichessduel หรืออื่นๆคุณสามารถเอาหมากเนี่ยมาวิเคราะห์มาถอดหมากได้นะครับเดิมทีการถอดหมากเนี่ยอาจจะต้องใช้ความคิดเห็นส่วนตัวหรือความคิดเห็นคนอื่นเข้ามาประกอบด้วยแต่อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนเดียวนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็เอาหมากเนี่ยมาลองวิเคราะห์ในเว็บนี้ดูมันก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ก่อนอื่นนะครับเวลาคุณเข้าเว็บนี้มาเนี่ยมันจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นนะครับเว็บ thai chess dot org นะถ้าคุณอยากจะแชทคุยกับชาวบ้านชาวช่องเขาคุณต้องสมัคร ไอ ดี ก่อนคุณต้อง sign in เข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะไปคุยกับเขาได้นะตรงกลางเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของแบบกระดานว่าเขาแบบเล่นอะไรกันอยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมี create game นะครับก็คือว่าน่าจะเป็นการจับคู่นะก็แล้วก็มีเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วก็มีเล่นกับ เอ ไอ ซึ่งผมเนี่ยแนะนำในส่วนตัวของเล่นกับ เอ ไอ Fairy Stockfish ผมเนี่ยได้ทำการลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วคลิปที่ผมเล่นกับตัว Fairy Stockfish นะผมให้ความเห็นว่าผมว่ามันสนุกกว่าโปรแกรมหมากรุกทั่วไปอันนี้ผมไม่ได้อวยที่ผมพูดจริงๆผมพูดแบบจริงจังเลยมันอาจจะสนุกกว่าเล่นกับคนด้วยซ้ำนะครับผมรู้สึกว่าอย่างนั้นเพราะว่า Fairy Stockfish เนี่ยมันมีความละม้ายคล้ายคลึงกับคนมากผมไม่มีความรู้สึกว่าผมเดินกับโปรแกรมนะผมรู้สึกว่าผมผมเดินกับคนผมก็เดินเดินเดินผมว่ามันก็สนุกดีนะครับในส่วนตัว เอ ไอ Fairy Stockfish เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเก็บข้อมูลนะก็มาช่วยช่วยกันเล่นมาช่วยช่วยกันถล่มมันได้ถ้าเวลาคุณจะเล่นก็กดเข้ามาอย่างเงี้ยฮะคุณก็จะมีเอ่อโหมดตรงนี้ว่าคุณจะปรับเป็นอะไรคุณจะเล่นหมากรุกสากลใช่ไหมเล่นหมากรุกไทยหมากป้องหมากรุกเขมรอันนี้ผมจะจำไม่ผิดนะแล้วก็หมากรุกพม่านะครับถ้าผิดขออภัยด้วยถ้าใครรู้ก็มาคอมเมนต์นะอันนี้ก็คลิกเป็นหมากรุกนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยให้เลือกระดับเวลาว่าคุณอยากได้ระดับเวลาเท่าไหร่เลเวลไหนถ้าเป็นช่วงผมผมใช้คำว่างี้ดีกว่าถ้าคุณฝีมือใน playok เนี่ย rate ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย คุณอาจจะต้องลองซ้อม ศูนย์ถึงสี่ ก่อนเพื่อปรับระดับฝีมือให้ชินแล้วคุณลองไปเล่นกับคนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณเกิน หนึ่งพันสองร้อย เป็นต้นไปก็ระดับ ห้าถึงแปด ไปเลยครับ ด้านล่างสุดนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกสี ซ้ายมือสุดคือสีดำนะครับ เดินหลัง ขวามือสุดคือสีขาวได้เดินก่อน ส่วนตรงกลางเนี่ยคือสุ่มเอาแล้วแต่โชค ส่วนใหญ่สุ่มเอาก็จะเป็นสีขาวไม่ก็สีดำนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวครับคุณผู้ชม ที่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแชทเหมือนกัน แล้วก็มีหน้าต่างของตัวกระดานขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเวลา เวลาเนี่ยถ้าเราเป็นสีดำเดินหลังเนี่ย มันจะยังไม่เริ่มเดินจนกว่าเราจะกดคลิกเดิน อันนี้คุณสามารถคลิกแล้วเดินได้หรือว่าจะลากแล้วก็เอาไปวางแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยากจะยอมแพ้กดที่ธง ถ้าอยากจะเสมอกดที่ หนึ่งต่อสอง นะครับ แต่ เอ ไอ มันก็จะไม่เสมอคุณหรอก เอ่อ จุดเด่นของตัวเว็บไซต์นี้นะครับ ตอนที่เราเล่นหมากรุกไทยเนี่ย มันมีจุดเด่นอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขอยอมแพ้ดูก่อน เพื่อให้คุณผู้ชมดูนะ ตรงนี้ครับ ตรงที่หัวผมบังอยู่เนี่ย จะเขียนว่า analysis board นะครับ คุณสามารถกดคลิกเข้าไปเนี่ย เพื่อดูประวัติของเกมนี้ได้ ความเจ๋งของมันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วคุณสามารถดาวน์โหลดบันทึกเกมตรงนี้ได้นะครับ ความเจ๋งของมันอยู่ที่เราสามารถติ๊กที่ตรงนี้ครับ Fairly Stockfish สิบเอ็ด บวกนะ พอเราติ๊กเสร็จเนี่ย มันก็จะสุ่มตาราง มันไม่ใช่สุ่มดิ มันก็จะใช้วิธีคำนวณอะไรก็ไม่รู้ของมันนะครับ แล้วก็แนะนำว่าเราเนี่ยควรจะเดินหมากในรูปแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เอ ไอ เดินผิดตรงไหน ตรงนี้ก็จะเป็นแต้ม ถ้าอย่างเงี้ยเป็นตาสีดำเดิน มันก็จะบอกว่าเนี่ยสีดำเนี่ยลบจุดแปด ทำนองนี้เป็นต้นนะ แต่อันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยปักใจเชื่อเท่าไหร่นะ นี่ก็พูดตามตรงนะ อันนี้ในโหมดของของการเล่นเนี่ยเราจบไปแล้วเนาะ ทีนี้มาดูโหมดของ Current Game กันบ้าง Current Game คืออะไร Current Game คือแอบส่องคนอื่นว่าเขากำลังเล่นอะไรกันอยู่ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ผมเพิ่งลงคลิปเกี่ยวกับหมากรุกไทยไปไม่กี่วันเนี่ย คนเล่นมาเล่นเยอะขึ้นนะ เนี่ยก็อาจจะไปแอบดูว่าหน่อยว่าเขาเล่นกับระดับไหน อ๋อเล่นกับ Stockfish ระดับสามนะ ก็เล่นอยู่ หรือเปล่า หรือเขาเล่นกันจบแล้วไม่รู้ ก็เป็นอันนี้นะ Current Game ทีนี้ไปดูที่ Player ครับ Player เนี่ยก็จะบอกว่าเอ่อในหมากรุกชนิดต่างๆ ในหมากชนิดต่างๆเนี่ยมีคนที่ทำคะแนนสูงๆได้ คือใครกันบ้างนะ Editor นะครับ Editor เนี่ยคือโหมดที่เราไว้ใช้ในการวางหมาก เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็นหมากรุกนะ แล้วก็ถ้าเราจะวางหมากเนี่ยเราก็เคลียร์บอร์ดก่อน การวางหมากตรงนี้เนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรก็เช่นเวลาคุณจะไปถามอะไรในซุ้มหมากรุก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้หรือซุ้มหมากรุกออนไลน์หรือว่าซุ้มหมากรุกไทยบูรพาพยัคฆ์หรือซุ้มอื่นๆนะคุณก็อาจจะมาทำรูปตรงนี้ได้แล้วคุณก็เอาไปใช้นะครับ นี่คุณก็คลิกตรงนี้ว่า export to พี เอ็น จี มันก็จะเซฟมาเป็นรูปนะ ก็ถ้าอยากจะกลับมาเป็นที่เดิมก็ กดที่ starting position นะครับ อันนี้ก็จบไปนะครับ ไปดูโหมดสุดท้ายที่มันสามารถทำได้ แล้วผม ค่อนข้างชื่นชอบนะ แต่ผมว่ามันก็ยังไม่มีความสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะ โดยความคิดเห็นส่วนตัวก็คือโหมด analysis นะครับ คุณเข้ามาก็ติ๊กเหมือนเดิมครับ หมากรุก แล้วก็โหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่ให้เราเดินสองฝั่ง มีความน่าสนใจไหม เช่นผมมีคำถาม คุณต้องมีคำถามในใจก่อนว่าคุณเนี่ยอยากจะทำหมากรูปแบบไหน คุณอย่าไปเชื่อว่า เอ ไอ ให้เปิดต้นกระดานแบบนี้ นี่ นี่ นี่คือมันมั่ว ผมบอกเลยว่ามันมั่ว แต่คุณต้องดูความคิดเห็นมันว่า เออ มัน คิดเห็นยังไงกับหมากรูปนี้ หมากรูปนั้นนะครับ อย่างเช่นคุณ คุณสงสัยว่า เอ้ย ถ้ารูปแบบเนี้ย เราขึ้นม้าเสร็จ คนทั่วไปเขาเดินอะไร เขาอาจจะไปเดินโคนเดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขากินตัดเข้ามาเนี่ย ถ้าเราเป็นสีขาวเราจะทำยังไง อ่ะ ทีนี้คุณก็มาติ๊กตรงนี้ครับ Fairy Stockfish สิบเอ็ด เนี่ย มันก็จะคำนวณละ ตรงนี้เราสามารถปลด ปลด limit ได้นะ อันนี้มันคิด ลึก สิบแปด ชั้นนะครับ เราสามารถคลิกบวกตรงนี้ด้วยที่ปลด limit มันได้นะ แต่ว่าผมจะไม่ปลดแล้วกัน นี่เราก็ใช้เบี้ยกิน ฝ่ายตรงข้ามมีอะไรบ้าง อ่ะ มีเดินม้าเห็นไหม เห็นลูกศรชี้ไหม เดินม้าเสร็จ เราเดินอะไรบ้าง เราฉีเรามีแต้มฉีกขุนด้วยนะ อันนี้ไม่เคยถอดคุณผู้ชม ปกติเนี่ยเราก็จะถอดทรงแบบนี้ กิน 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 จึ๊บ ยกม้าไปผูกใช่ไหม อันนี้ก็ตบเรือมาเตรียมเจ้าเรือขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เดินม้า อ่ะ ถูกต้องนะ ทำนองนี้เป็นต้น แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมี ห้อยเครื่องหมายไว้ ถ้าอย่างเงี้ยตาสีดำเดินสีดำลบจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนว่า การที่เราจะไปเชื่อมันเยอะมากเนี่ย มันก็ไม่ได้ ต้องฟังหูไว้หูนะ เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้ เอ ไอ Fairy Stockfish เนี่ยผมว่า คือต้นกระดานมันยัง มันยังเดินแปลกๆอยู่ มันยังมีฉีกขุนหลบมั่วๆ แต่อย่างเงี้ยฉีกขุนหลบน่าสนใจ เพราะว่าเบี้ยมันขาดอยู่เนาะ สองตัวเนี้ย อาจจะมีเดินม้าไหมอะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ย อย่างเดินเบี้ยริมเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจมันต้องเดินเพื่อ ผมก็งงเหมือนกัน คือจุดลบเนี่ยมันอยู่ด้านขวามือไปเดินซ้ายมือทำไมเนี่ย มันก็จะมีอะไรแปลกๆแนวๆของมันอยู่นะครับ ถ้าจะเอามาถอดหมากเอามาอะไรแบบ แบบจริงจังเลยเนี่ย ผมยัง มีความไม่ค่อยแนะนำ มันต้องเป็นมือระดับแบบ ที่สามารถมีภูมิต้านทานอะ มีทรงหมาก เคยเรียนทรงหมาก เคยเรียนรูปหมากอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเอาไปใช้ได้ เพราะว่าคนเหล่านี้จะรู้ไงว่า เฮ้ย อันนี้ไม่น่า work เดินเบี้ยริมอย่างเงี้ยไม่น่า work ละ ไม่น่าใช่นะครับ ไปเดินตัวอื่นดีกว่ามั้ง ไปเดินโคนเดินอะไรเงี้ยก็ว่าไป คนพวกนี้จะรู้ แต่ถ้าเราเป็นมือใหม่อะ เรามาลองใช้ตรงเนี้ย มันจะได้ความเข้าใจที่ผิดๆไป อันนี้ผมเตือนเลยนะ แต่ว่าความเข้าใจที่ผิดๆนั้นนะครับ สามารถแก้ได้ไหมคือคนเราเนี่ยเวลาความเข้าใจแรกเนี่ยเวลาเข้าใจอะไรผิดๆไปมันมันแก้ลำยาก แต่เว็บนี้เนี่ยที่ผมแนะนำจริงๆอ่ะคือเล่นกับ เอ ไอ Fairy Stockfish ผมว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมาก เอ ไอ ก็ไม่ได้ว่าเดินดีเสมอไป มันมีเดินบ้าๆบอๆมาหลายรอบหลายรอบก็มีนะครับ อย่างเลเวลแปดอ่ะหลังจากวันนั้นผมไปนั่งซ้อมอ่ะทำใจโล่งๆซ้อมเนี่ยมันก็มีชนะมีอะไรมากขึ้นนะครับสบายๆนะคุณผู้ชม คือวิธีการชนะ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้ผมพูดในคลิปที่แล้วหรือยัง แต่ว่าเอาหลักๆเลยนะ ก็คือว่าคุณน่ะจะต้องเป็นต่อตอนต้นกระดานถึงกลางกระดานให้ได้ซะก่อน สักเบี้ยตัวก็ได้ เบี้ยสองตัวเรือลำอะไรอย่างเงี้ยได้มันมันมีนะ มันมีผมพูดจริงๆ ไม่ได้ล้อเล่น วิธีการได้เปรียบที่ดีที่สุดก็คือทิ่มเบี้ยสูงใส่มันเลย เอ ไอ ทุกตัวโปรแกรมหมากรุกทุกรุ่น มันมีสิ่งที่กลัวอยู่ก็คือมันกลัวเบี้ยสูงหน้าเม็ด เพราะเวลาทิ่มไปเสร็จแล้วคอมพวกนี้มันมันมันบล็อกแล้วมันมันบล็อกเบี้ยสูงไม่ได้ มันพอมันบล็อกแล้วแบบโดนเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะเดินอะไรที่มันเป็นรองมาก ส่วนใหญ่เขาจะบล็อกไม่ให้เดิน คุณลองสังเกตดูเวลาเราขึ้นม้าโยงขวา เอ ไอ มักจะขึ้นม้าเทียม เพราะว่ามันจะไม่ให้เราเดินเบี้ยสูง อันนี้ลองไปสังเกตดู อันนี้คำนี้ออกมาจากผู้พัฒนาเลยนะครับ แล้วก็ออกมาจากเซียนหมากรุกหลายๆคนด้วยที่เท่าที่ผมเคยถามดูนะ แล้วก็โปรแกรมหมากรุกไทยเนี่ยยังไม่สามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ่อแต้มพวกที่มันเป็นแต้มเบี้ยขัดกัน ขัดขัดกันเสร็จแล้วก็ทำให้ไม่สามารถบุกได้ก็เป็นหมากเสมอ อันนี้โปรแกรมหมากรุกส่วนใหญ่ก็ยังทำไม่ได้ ก็คือแหวกแต้มพวกนี้ออกมาลุยเนี่ยก็ยังทำไม่ได้นะคุณผู้ชม วิธีการชนะก็เท่านี้แหละ ถ้าเกิดว่าฝีมือเราเอาไปเทียบกับมันคงไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเล่นแล้วมันไม่เหนื่อย แต่ถ้าเป็นระดับสุดยอดเซียน ผมว่าน่าจะสู้ได้สบายๆ คุณคิดดูง่ายๆ ผมเป็นยูทูบเบอร์ผมสู้ได้ ระดับเซียน หนึ่งถึงสิบ ประเทศไม่ต้องไม่ต้องคิดอะถ้า Fairy Stockfish Level แปดอะผมต้อง ผมคิดว่าน่าจะต้องเลเวลมากกว่านี้ถึงจะสู้ได้สูสีนะ อันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับเว็บ thai chess dot org นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมเข้าไปเล่นนะ และถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ตอนนี้เรามีกลุ่มหมากรุกไทยครับเราผู้ใฝ่รู้ก็สามารถเข้าไปจอยกันได้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะ คลิปนี้ผมขออนุญาตชิ่งไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน